โค้งสุดท้ายฝน-ธนสุนทรจุดธูปกราบแม่นางขาม ได้เลขสวย 3 ตัวทำคอหวยตาลุก มีมาให้แฟนคลับแฟนเพลงได้คึกคักกันอีกแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ฝน-ธนสุนทร เจ้าของเพลงฮิตหัวใจฝากถาม ขอใช้สิทธิ์ พี่ชายชั่วคราว ค่อยๆ ปล่อยมือ เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม @ฝน_ธนสุนทร ได้มีการแชร์ภาพถ่ายที่ถูกบันทึกไว้ หลังจากเจ้าตัวเดินทางไปกราบไหว้ และจุดธูปถวายแม่นางขาม ซึ่งเผยให้เห็นเลขเด็ด 3 ตัวแบบชัดๆ พร้อมกันนั้น ฝน-ธนสุนทรยังแนบแคปชั่นบอกเล่ารายละเอียดถึงทริปนี้ ที่เธอเพิ่งจะมีโอกาสไปร่วมบุญครั้งใหญ่ เพื่อให้แฟนๆ ได้ร่วมกันอนุโมทนาอีกด้วย เมื่อวานไปทอดกฐินยอดคือ 17,620 บาท ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ร่วมบุญนะคะ และก่อนหน้านั้นไปกราบแม่นางขาม ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะ ขอขอบคุณภาพฝน_ธนสุนทร ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ